อยู่กันที่แบบฝึกหัดที่ 8.6.2 นะคะ การหาผลหารและเศษที่ตัวตั้งไม่เกิน 4 หลัก และตัวหาร 1 หลักโดยการหารสั้นค่ะ คณิตศาสตร์ป.3 เล่ม 2 บทที่ 8 การหารค่ะ เป็นแบบฝึกหัดของสสวท ค่ะ อยู่ในหน้าที่ 31 อันนี้ก็จะเป็นการหารสั้นแบบเหลือเศษนะคะ ซึ่งหลักการหารสั้นในหน้านี้นะคะ ก็จะคล้ายๆกับ 2 หน้าที่ผ่านมาที่เราทำมาแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยค่ะ ข้อที่ 1 ค่ะ 6,976 หารด้วย 3 เริ่มจากนำ3ไปหาร 6 ก่อนเลยค่ะ 3 อะไรให้ได้ 6 ก็คือ 3 2 6 6 ลบ 6 เหลือ 0 ดึง 9 ลงมานำ3ไปหาร 9 3 อะไรให้ได้ 9 ก็คือ 3 3 9 9 ลบ 9 เหลือ 0 ดึง 7 ลงมา นำ3ไปหาร 7 3 อะไรใกล้เคียง 7 มากที่สุด ก็คือ 3 2 6 7 ลบ 6 เหลือ 1พอเราเอา 1 1 ได้ 1 แล้วใช่ไหมคะ ถ้าในหารยาวก็คือดึง 6 ลงมา ก็จะกลายเป็น 16 ใช่ไหมคะ นำ3ไปหาร 16 ค่ะ โดยดูว่า 3 อะไรใกล้เคียงกับ 16 มากที่สุด ก็คือ 3 5 15 ใช่ไหมคะ ได้แค่ 5 ครั้งค่ะ 16 ลบ 15 เหลือเศษ 1 ค่ะ ข้อนี้ก็คำตอบที่ได้ก็คือ 2,325 เศษ 1 ค่ะ ต่อมาข้อที่ 2 ค่ะ 7,892 หารด้วย 6 เริ่มจากนำ6ไปหาร 7 ก่อนค่ะ 6 อะไรให้ได้ 7 ที่ใกล้เคียงที่สุดก็คือ 6 1 6 ใช่ไหมคะ 7 ลบ 6 เหลืออะไรคะ เหลือ 1 พอดึง 8 ลงมากลายเป็น 18 นำ6ไปหาร 18 ค่ะ 6 อะไรให้ได้ 18 คะ 6 3 18 18 กับ 18 ลบกันเหลือ 0 ใช่ไหม เหลือ 0 ดึง 9 ลงมาก็ยังคงเป็น 9 ใช่ไหมคะ นำ6ไปหาร 9 ค่ะ 6 อะไรใกล้เคียง 9 มากที่สุด ก็คือ 6 1 6 นั่นเอง แล้ว 9 ลบ 6 เหลือเท่าไหร่คะ เหลือ 3 ใช่ไหมคะ ดึง 2 ลงมากลายเป็น 32 แล้ว 6 อะไรให้ได้ 32 มีไหมคะ ไม่มี มีแต่ตัวใกล้เคียงก็คือ 6 5 30 ค่ะ 32 ลบ 30 เหลือเศษ 2 ค่ะ ข้อนี้ได้คำตอบคือ 1,315 เศษ 2 ค่ะ ตามทันไหมคะ ทีนี้เดี๋ยวเราไปดูกันที่ข้อที่ 3 เลยค่ะ ข้อที่ 3 นะคะ 9,169 หารด้วย 5 เริ่มจากนำ5ไปหาร 9 ก่อนค่ะ 5 อะไรใกล้เคียง 9 มากที่สุด ก็คือ 515 ใช่ไหมคะ 9 ลบ 5 เหลืออะไรคะ เหลือ 4 ใช่ไหมคะ พอดึง 1 ไว้ข้างหลัง 4 ก็จะกลายเป็น 41 นำ5ไปหาร 41 5 อะไรใกล้เคียง 41 มากที่สุด ก็คือ 5 8 40 ใช่ไหมคะ 41 ลบ 40 เหลือเศษ 1 ใช่ไหมคะ ดึง 6 ลงมากลายเป็น 16 นำ5ไปหาร 16 ค่ะ 5 อะไรใกล้เคียง 16 มากที่สุด ก็คือ 5 3 15 16 ลบ 15 เหลือ 1 ดึง 9 ลงมากลายเป็น 19 ค่ะ นำ5ไปหาร 19 5 อะไรใกล้เคียง 19 มากที่สุด ก็คือ 5 3 15 19 ลบ 15 เหลือเศษ 4 ข้อนี้ก็จะตอบ 1,833 เศษ 4 ต่อมาข้อที่ 4 4,778 หารด้วย 9 นำ 9 ไปหาร 4 ซึ่งหารไม่ได้ใช่ไหมคะ ใส่ 0 ต่อมานำ 9 ไปหาร 47 9 อะไรใกล้เคียง 47 มากที่สุด 9 5 45 47 ลบ 45 เหลืออะไรคะ เหลือ 2 ใช่ไหม พอเราดึง 7 ลงมาไว้หลังเลข 2 ก็จะกลายเป็น 21 27 9 อะไรให้ได้ 27 9 3 27 ค่ะ ลบกันเหลืออะไรคะ เหลือ 0 ใช่ไหม ดึง 8 มาไว้หลังเลข 0 ก็จะกลายเป็น 8 แต่ 9 หาร 8 ได้ไหมคะ ไม่ได้ พอไม่ได้เราก็ใส่ 0 ใช่ไหม 8 ลบ 0 เหลืออะไรคะ เหลือ 8 ค่ะ เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็จะตอบ 530 เศษ 8 ค่ะ ต่อมามาดูกันที่ข้อที่ 5 ค่ะ 5,855 หารด้วย 7 เริ่มจากนำ 7 ไปหาร 5 ก่อนค่ะ 7 หาร 5 ไม่ได้นะคะ ใส่ 0 ค่ะ ต่อมานำ 7 ไปหาร 58 ดูในแม่สูตรคูณค่ะว่า 7 อะไรใกล้เคียง 58 มากที่สุด ก็คือ 7 8 56 ใช่ไหมคะ 58 ลบ 56 เหลืออะไรคะ เหลือ 2 ใช่ไหมคะ ดึง 5 ลงมากลายเป็น 25 7 อะไรให้ได้ 25 คะ ไม่มี มีตัวใกล้เคียงก็คือ 7 3 21 25 ลบ 21 เหลือ 4 ค่ะ อันนี้ก็จะกลายเป็น 45 เห็นไหมคะ 7 อะไรให้ได้ 45 มีตัวใกล้เคียงก็คือ 7 6 42 45 ลบ 42 เหลือเศษ 3 ค่ะ คำตอบที่ได้ก็คือ 836 เศษ 3 ค่ะ ต่อมาในข้อที่ 6 ค่ะ 3,959 หารด้วย 8 นำ 8 ไปหาร 3 ก่อนค่ะ ซึ่งหารได้ไหมคะ ไม่ได้ ต้องใส่ 0 ใช่ไหมคะ จากนั้นนำ 8 ไปหาร 39 8 อะไรใกล้เคียง 39 มากที่สุด 8 4 32 ใช่ไหมคะ 39 ลบ 32 เหลืออะไรคะ เหลือ 7 ใช่ไหมคะ ตรงนี้เราก็จะกลายเป็น 75 เห็นไหมคะ นำ 8 มาหาร 75 ค่ะ 8 อะไรใกล้เคียง 75 มากที่สุด ก็คือ 8 9 72 ใช่ไหมคะ 75 ลบ 72 เหลืออะไรคะ เหลือ 3 นะคะ ตรงนี้ก็จะกลายเป็น 39 นำ 8 มาหาร 39 ตัวใกล้เคียงที่สุดก็คือ 8 4 32 นั่นเอง 39 ลบ 32 เหลือเศษ 7 ค่ะ ข้อนี้เราก็จะได้คำตอบคือ 494 เศษ 7 ค่ะ ก็เสร็จแล้วนะในแบบฝึกหัดที่ 8.6.2 หน้า 31 ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูหน้าถัดไปในคลิปวิดีโอถัดไปกันเลยค่ะ